กูเล็งตรงบันไดอยู่ ปืนกูแม่งไม่น่าจะทันว่ะ
ซีโร่ตาย
มันมีสี่
ฟิวตาย
Your location has been compromised.
ตายทีละตัว
โทรอีกแล้ว
โอ้ไม่ได้อีดอก
แม่งจะล่ากูคนเดียวเว้ยก่อน
เฮ้ยเฮ้ย สมิม
Blackbeard dead.
โอเค
ไป บันไดปะ
แถวกูแน่เลยมันมาล่ากูเว้ย
โดน กล้อง
ตาย
Op 4, last stop standing.
ไอ้ด็อกคิบิตตายด็อกคิบิต
Op 4 eliminated.
อ้าว
Mission successful.
ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอเกอร์
You have been spotted by hostiles. Fall back.
ไป
อุ้ยเอ้ามาตอนไหนอะ
ดันแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ดาว ตาย
ตายยังอ่ะ
ตายแล้วครับ เอ้ย โอ้ย
Friendly, last operator standing.
ไปก่อน เลย
ตูม
One op 4 remaining.
ขวาเข้า
ขวา
The bomb defuser has been successfully deployed.
หัวของแกมาหัวมา
อือหวานหวานสี่ตัว
เคมอตุ่ม
Defuser located.
อะไรเงี้ย
Frag grenade out.
โอ้ พวกมันนอนอยู่
ตาย
Down to one friendly. One op 4 remaining.
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้
หลบใต้โต๊ะดีกว่านะ
ต้องเช็คโดนให้สุด โดนสิ
โอ้ อัปปะตะกะ รีบไม่เอาเลย จ้า
เฮ้ยมันห้อย
ตายบัก
โอเคสวย เอาออกเกมเอา
เอาเราออกเกมเลย
เอาไม่ใช่บั๊กไม่ใช่
I'm so sorry นะ
อุ้ย
คม
ครับ
โอ้ no way โอ้
One op 4
โอ้
ครับ
เวอร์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 
เรียบร้อยเข้าหัว
ไปมา
มันกัน defuse อยู่นะ defuse ยังอยู่ที่เดิม ยังไม่ไปไหน
อยู่กับพี่ตัวนึง
One op 4 remaining.
เฮ้ยสวย เฮ้ย
Last operator
สวย
คิดว่า
นี่แหละพี่ผม
แฮกเกอร์
เซนเลียตาย ได้ละ
เป็นเข้าอีกตัวนึง
เข้าบูบามาได้ไหมอ่ะ
ว่า
ระวังต้องมีคนดูแฟงว่ะ มาอีกแล้วว่ะมาอีกแล้วว่ะ
อาซามิ
ตายตายตายตัวนึง เผาตายเผาตายเผาตายดัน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 
สวยโอเคดันแรกกันนะ
อาซามิตาย
อุ้ย เอาหมด
ฟังฟุตไม่ได้นะ มันมีมิวมันมีมิวอยู่
ใช่เยเกอร์เยเกอร์เยเกอร์ตัวท้าย
โอ้
พอเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอไปนึง
ตายเยเกอร์ตาย ขาวขาวขาวตัวนึง
แคทไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ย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 ใครเจ็บ ใครเจ็บ มีคนเจ็บหนักครับหมอ ช่วยหน่อยหน่อย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บหนักเหมือนกันน่ะ
โอซ่าตายใช่โอซ่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
โอ้ย
อ๋อกดโดดกดโดด
กดโดดเฉย
ไอ้ฟ้ากระสุนกูจะหมดอ่ะ
โดนปุ่มโดดก็ไม่บอกนะ
เหี้ยกระสุน
You have been spotted by hostiles. Fall back.
ฝั่ง shower ตัวนึง
Your location has been compromised.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนเจ็บครับหมอ มีคนเจ็บครับหมอ
Op 4 last stop standing.
ตัวไกลอ่ะ
สวย
โอ้ย สวยจัด โอ้
สวย
มาอีกสักตัวดิ หมดแล้วเหรอ
กล้องเหลือไม่กี่ตัวเอง
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย ninety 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 ninety
เกินไป
ปลาขอ
ninety อ่ะจะเอาก็เอา เร็ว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 ตาย
ไปเปิดหมดแล้วจะได้ดูได้ พี่เล่นนะลองโดดลงข้างบนไม่น่ามีครับ
One Op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mission successful.
ตายแล้วนะ ฝั่งประตูไม่โดนมาเช็คอ่ะ
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
ปกติอ่ะ
อ่า
เสียงตรงรูตรงหน้าจออะน้องได้ยินเสียงอ่ะ
One Op 4 remaining.
สวย
ตรงหน้าจอ
เหลือไอคิวก็อยู่ตรงหน้าต่าง หรือว่ามันทำไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน
Down to 15.
ขอบ้านแท็บ
Time expires in 10 seconds.
เออเขาดูกล้อง
5 seconds remaining. Friendly victorious.
อุ้ย
Hostiles eliminated.
วันนึงวันนึง
เอ็กโคอยู่ shower bathroom อ่ะ
โอเคในตัว
มันมีกล้องด้านขวาพี่นะกล้องแบบแบ็คอายอ่ะ
ไหนอ่ะ
น่ะ
โอ้แม่ง
Op 4 last stop standing.
อะไรของมึงวะ
เฮ้ยพี่เอ็ก เอ็กโคอยู่บนหัวตัวนั้นใกล้ๆจริงเลย
เห็นกล้อง นะ
Seconds left. 10 seconds left.
แต่ละ
The defuser is now secured.
มันดูเปียโนให้อยู่
ตาย
สวย
Op 4 eliminated.
โคตรตึงเลยครับ
สุดจัดสุดจัด
ไม่ใช่เกมนี้น้องไปกินข้าวนะ พูดแต่ตายให้ได้แต่น้องลืม
เฮ้ยนายรู้ใจเราได้ไง Slicker
โอ้โห อุ้ยคม อุ้ย คม
สองทาง
ไฮไลท์แล้วเนี่ย ขม เฮ้ยคมเกินไหมพี่แจ็ค
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
Op 4 last stop standing.
เอา
10 seconds left. 5 seconds left. Friendlies victorious.
ได้กี่ตัวพี่
Hostiles eliminated.
ห้าปะ หนึ่งสอง เออห้าว่ะพี่แจ็คเอา5ตัว
Op 4 last operator standing.
เอ้า
พี่ไม่เอา มีดยิง พี่มีดยิงพี่ไม่เอามีดฟันอ่ะ
พี่ไม่เอามีดยิง
เฮ้ยพี่เป็นวาเดน
Ready to clear.
Op 4 eliminated. Mission successful.
แม่งลืมว่ามีวาเดนเหรอวะบรู เฮียเฮียโอ้โห
ไม่ได้เปิดโรเทต
กูมีโดนเนี่ยโดนกูน่ะ
เออ
ระวัง
รู้ไม่มี
ไอ้ยมีตัวนึงนอนอยู่ยิงแบงได้ไหมนะ
ตรงไหน
ไอ้ตรงปิงอ่ะตรงปิงหนึ่งอ่ะยิงแบงไปได้ปะ
กูมองไม่เห็นเลขกับตากูไม่ดี
โอเค
เดินออกมาเลยเดินมาเลย เดินไปหลบ กูต้องเข้าแล้วนี่หว่า
น่ากลัวว่ะ หลองเฮียนั่นน่ะ
ตายเหี้ยแล้วตายแล้วสัตว์